เอ้じゃปงมาชาจี่ปั่นแบบนี้คือญี่ปุ่นあงมาชาี่ปอชอบกดไลดระดิ่งกิ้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 งสวัสดีครับผมฮาดี้นมใต้แดนปลาดิบวันนี้ผมจะไป ทดลองปฏิบัติการปฏิบัติการหนึ่งนะครับโดยเราจะไปจําลองเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดว่าเราเข้ามาอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยแต่เราไม่สามารถพูดภาษาญี่ปุ่นได้แล้วเราจะมีอุปสรรคและปัญหาอย่างมากน้อยแค่ไหนในการใช้ชีวิตนะครับถ้าเกิดว่าเรามาเที่ยวเนี่ยแล้วเราใช้ภาษามือเนี่ยคนญี่ปุ่นเขาจะพอจะสื่อสารและก็พอจะเข้าใจเราบ้างไหมนะครับโดยเราผมจะวางกฎเกณฑ์ไว้บางคําถามไว้คําถามซึ่งความยากง่ายก็จะ เป็น5ระดับนะครับโดยจะเริ่มจากคำถามที่หนึ่งก็คือผมชื่อฮาดีมาจากประเทศไทยผมปวดท้องอยากเข้าห้องน้ำผมอยากชวนคุณไปกินข้าวแล้วก็เลเวลสุดท้ายก็คือผมชอบคุณไปดูกันนะครับว่าที่คนญี่ปุ่นเขาจะสามารถเข้าใจสิ่งที่เราสื่อสารด้วยภาษากายได้มากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างไรก็ตาม้าทุกคนยังไม่ก็ได้กด s ับ c r i b e กันนะกดส subscribe ให้ผมเดี๋ยวนี้นะครับ ถ้าทุกคนกด subscribe กันแล้วเราก็ไปลุยกันเลยนะครับคุณนี่คุณเด้อโน่มอชิคอนโดอะนะคอนโดมชิไทยนุฮิโตนุกนี่ห้องนี้ครูตัวคิไทยโกชิกะชาเบเรนไนเดออันเดบุกูวะไทยโกเดชาเบเต้ฮันเดอานาตาตาจิกะอัด

ฮาดีสักผมผมชื่อฮาดีผมชื่อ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 ว่ามยผมชื่อฮดีส่ส่ฮอนด้าองเลเวีมาสือยองเลเวอมอีอีออบงฮอดมอยตสอว่าใส่ใส่ได้อเอเยวเดี ผมมาจากมาจากไทยอ่าไทยก็ได้ก็ได้ซื้อเงี้ยซื้เงยซื้เงมาชมาจากมาจากมาจากไทยมาจากไทยผมมาจาไทยอ่าใช่ใเอ๊ะจะมัจาญี่ปุ่นแเนี นอ่อฉันคนนั้นนอ้ฉันฉันมาจากฉันมาจากฮ่องกงฮกงกม่ช่ฉันมาจากญี่ปุ่นฉันมาจากญี่ปุ่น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 ญี่ป่เนาะ่่ญี่ปุ่นอืมญี่ปุ่นญี่ปนญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นญ่ปนญี่ปุ่นญี่ปุ่นนี่ป่นญี่่นญี่่นนญนี่ป่นญีนี่ป นิปปงพิทยานาด้วยกันด <laughs> ้วยกัน so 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 ดังนั้นท่านผู้นั้นนิฮงน้อยยบิกาตกแตเดิมนินิฮงซ้ายจีว่นิปปงฮอนดเอโกะเจแปนขอเรียนๆชี้กันก่อเดิมท่านผยบิกตะว่นิฮงนิฮงนิ ป่องญี่ป claro, ุ normal, ่นญ <wheels? S 1> ี่ปุ่งเนี Porque, ่ยญ so, <as> ี่ปุ่งน่ญี่ปุ่นน่รู้ไญี่ปุ่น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 ี่ปดังนั้นนองนีห้องมั้งยโยบิกาตะมั้งนิพ่องเดี๋ยวนี้รู้จักไหนสกคนิ่องนิองญี่ปุ่นญี่ปุ่นะนเตรู้หนเตรู้เดี๋ยวมาชต่อชิ้นกนเดี๋ยวมั้งิ้นี๋เตอรนิเตนิ่องนิองญี่ปุ่นน่อง่องอสอ

あとายนี่มิมนี่นี่ครู้ว่าเครว่าชาติงานกนกต้ชนะผมผมปวดท้องอยากไปห้องน้ำา่อดนิด <laughs> <laughs> ่ดน่เมากัน่อเยซเชิตัน <laughs> ้ากเลเวลสาก่อนนนเลเวลมาเลเวล โ์เย่เข้ามาเลเวลโฟว์เลเวลโฟ์วผมผมอยากไปอยากไปกินข้าวกินข้าวกับทุกคนอาหารทุกคนนทุกค ผมอยากกินข้าวอยากไปกินข้าวกับทุกคนเจ้าคเปอร์ของฉันกินข้าวสิเลยกินข้าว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 กับมินนะกินข้าวกะโกฮังทาเบรุกินข้าวทุกคนว่ามินนะทุกคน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 เออโซโซเนึกเดิมนเนื้อดีไงนะแกทุกคนเนื้ทุกคนเนื้อ่าโซโซดิมนธรดา ไซโก้นนเ้อดนได้ยนนี่สั拉ตุกงอะこれそれตุกงตุกงโโซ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 ฮันเดยับปาริโกเลเว่กัริมัสโกเลเว่ยมีชิมัสวะชิมัสวะฮันดาราผมผมผมโมเกผมโมเกะผมรักคุณผมรักคุณผมรักคุณอ่าว่ากันรึผมรักผมรักโอริ ผมรักคุณะดดวะนี่ผมรักผมรักผมผมรักคุณอปุ๊บจิโอโอชิโอชิโอชิอ่ตชออ่ะต่อวายเกจีก็จีสกีสกีอัโตผมรักคุณวะก๊กิะเอ๊ะีเด ああーええこれでもできるねできる好きですってでもできるんですねポンラクンポンラクン結婚してくださいあきすぎ行きすぎ行きすぎ行きすぎあえデート行くポンラクンおいそれ捧げますああそうそうそう

โอเคเกี่ยวอบัอบัชกดไลกดไลค์ใช่กดแชร์กดกระดิ่งกดิ่งกิ๊งกิกดติดตามให้ด้วยนะคะให้ด้วยนะคะสเย้ ขอบคุณมากครับสรุปนะครับสรุปนะครับว่าในการใช้ชีวิตในญี่ปุ่นถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ภาษาก็ค่อนข้างจะใช้ชีวิตได้ลําบากส่วนถ้าเกิดว่ามาเที่ยวแค่ครั้งคราวอาจจะไม่ได้เป็นอุปสรรคมากเท่าไหร่แต่ก็ถ้าให้ดีที่สุด แนะนำว่าควรจะหัดพูดภาษาญี่ปุ่นให้ได้ในระดับหนึ่งจะเป็นการดีที่สุดนะครับอย่างไรก็ตามถ้าทุกคนมีคำถามอะไรหรือคำแนะนำอะไรให้ถามเกี่ยวกับคนญี่ปุ่นสาวญี่ปุ่นก็สามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างเลยนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าทุกคนชอบแล,และเจอกันคลิปหน้านะครับน่มใต้แดนปลา